ค่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็ติดตามความคืบหน้าเช่นเดียวกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะที่มีการประกาศกฎกระทรวงที่ยาบ้าถ้าครอบครอง 5 เม็ดนะถือว่าเป็นผู้เสพไม่ถือว่าเป็นผู้เสพ
อืม ผู้เสพ
นะคะก็มีเสียง
วิพากษ์วิจารณ์อืม
สะท้อน จากพี่น้องประชาชนค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะก็เกรงกลัวว่ายาบ้ามันจะไม่หมดไปสักทีเพราะว่าจริงๆอย่างที่เรารู้กันยาเสพติดไม่ใช่แค่ยาบ้าอย่างเดียวเท่านั้นใครเสพเข้าไปเนี่ยมันก็ส่งผลร้ายที่เกิดขึ้นเราเห็นตามหน้าข่าวเยอะแยะไปหมดเลยเนาะบางคนเสพจนหลอนทำร้ายตัวเองทำร้ายคนในครอบครัวลามไปถึงทำร้ายคนอื่นๆในสังคมด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กลับมาทบทวนกันก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุขนะคะต้องมาทบทวนกฎกระทรวงยาบ้าว่าเหลือ1เม็ดถือว่าเป็นผู้เสพผิดกฎหมายคือก่อนหน้านี้5เม็ดก็ผิดกฎหมายนะคะไม่ใช่ว่าไม่ผิดเพียงแต่ว่าถ้ายอมรับการบำบัดอันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปพูดคุยกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันผิดกฎหมายแต่ถ้าจะรับการบำบัดต้องชี้เป้าคนขายให้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ถูกต้อง อืม
พร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์กระทรวงสาธารณสุข15วันก่อนที่จะเสนอเรื่องนี้ให้ครม.พิจารณาค่ะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะเป็นประธานการประชุมทบทวนกฎกระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานศาลยุติธรรมปปส.สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะซึ่งนายสมศักดิ์บอกว่าตามที่กฎกระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพพ.ศ. 2567 ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลให้ใช้บังคับเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ก็คือการครอบครองยาบ้าไม่เกิน 5 เม็ดนั้นถือเป็นผู้เสพ ภายหลังก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำเนินการประชุมหารือร่วมกับรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขแก้ไขกฎกระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษก็ปรับลดยาบ้าให้เหลือ1เม็ดเพื่อเป็นหลักให้ผู้ปฏิบัติงานและสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกฎหมาย สำหรับการประชุมครั้งนี้ก็ได้กำหนดเส้นแบ่งการทำคดียาเสพติดเพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินการนะคะโดยมีมติปรับลดปริมาณยาบ้าที่สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพเหลือ1เม็ดและสารบริสุทธิ์ไม่เกิน20มิลลิกรัมส่วนสาเหตุในการปรับเหลือ1เม็ดก็เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยสะท้อนสิ่งที่เสียหายมาเป็นจำนวนมากพร้อมพิจารณาสถิติการจับกุมที่สูงขึ้นจึงมีการปรับลดเหลือ1เม็ดแต่ก็ยังมีความผิดนะคะต้องถูกสอบสวนเพื่อขยายผลให้ได้ผู้ขายและผู้ผลิตต่อไป ไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
พี่น้องประชาชนนะครับเขา บอกถึง ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชุมชนลูกหลาน แล้วเราก็ดูจากสถิติ การจับกลุ่มเดิมทีเดียวเลยก่อนที่ยังไม่มี5เม็ดเนี่ย กี่เม็ดก็ได้เป็นผู้เสพก็ต้องปล่อยไปบำบัดหมดนะแล้วก็มาถึง5เม็ดดูจากสถิติตัวเลขเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับจาก ที่ท่านผู้บัญชาการตัวเลขให้ดูเนี่ย ถ้าไอ้ช่วงประกาศ5เม็ด เพิ่มขึ้น 85% เหล่านี้ก็ให้มันเหลือเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวที่จะได้ดำเนินคดีและทำคดี ให้ง่ายกับการปฏิบัติแล้วก็ให้ได้ผล ในการดำเนินการก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการบำบัดรักษาเนี่ยเราจะได้ติดตาม นะถ้าหากว่าคนที่ถูกจับกุม มี1เม็ด ที่จะไปสมัครใจบำบัดเช่นเขาต้องบอกได้ว่าเขาซื้อยา เสพติดนี้มาจากไหน เพื่อการดำเนินคดีแล้วก็ผู้ขายไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่เนี่ยก็สู่กระบวนการยึดทรัพย์ เราทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้ง่าย1เม็ดก็ ผิดมีสิทธิ์ถูกจำคุกได้
เดี๋ยวจากนี้จะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์กระทรวงสาธารณสุข 15 วันนะคะ ถ้าเห็นตรงกันก็จะเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป
ค่ะ
ก็
อืม
นอกจาก 1 เม็ดจะเป็นผู้เสพและสามารถติดคุกได้เนี่ยที่สำคัญก็คือต้องสามารถขยายผลไปยังต้นต่อได้ต้องช่วยกันนะคะ
อา ใช่
แล้วก็เราก็ช่วยกันสอดส่องเดี๋ยวนี้เขาก็มีระบบในการที่จะไปแจ้งโดยที่ปกป้องตัวผู้แจ้งเพราะ
ค่ะ อืม อาข้อมูลส่วนตัวเราจะไม่ถูกเปิดเผยแบบนี้
ใช่ ค่ะหลายคนนะกลัวไม่กล้าแจ้งเพราะว่ากลัวพวกอิทธิพลกลัวความอันตรายต่างๆที่จะมาถึงตัวเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขามีช่องทางที่สามารถแจ้งได้โดยที่ไม่สามารถสืบสาวไปได้ว่าใครเป็นผู้แจ้งนะคะก็สอดส่องค่ะเป็นหูเป็นตาเพราะว่ามันสามารถทำลายอนาคตลูกหลานของตัวเองได้นะคะ
อืม ค่ะ จริง นะคะแล้วมันน่ากลัวด้วยนะคะยาเสพติดเนี่ยคือถ้าโดนไปปุ๊บเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โฮเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะคะจิตสำนึกไม่เหลือเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ระมัดระวังแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ดีด้วยนะคะ
ใช่